สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Jipata COUNTER:SIDE และนี่คือคลิปสรุปเนื้อเรื่องเสริมทางแยกหรือคือ Crossroad นั่นเอง ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นคอนเทนต์แฟ้มข้อมูลเคาน์เตอร์นะครับ เพราะว่าอยากให้เนื้อเรื่องเนี่ยเรียงต่อกันมากที่สุด จริงๆ ตอนแรกก็กะจะทำคลิปแฟ้มข้อมูลเคาน์เตอร์นะครับ แต่ว่าพอลองมาเรียงดูดีๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาเนื้อเรื่องทางแยกมาเล่าก่อนน่าจะดีกว่านะครับ ก็เลยเอาเป็นว่าดองไปอีกคลิปแล้วกันนะครับ โดยเนื้อเรื่องเสริมทางแยกนี้จะเป็นการเล่าหลังจากจบเนื้อเรื่องหลัก อี พี สาม ที่นายูบินสกัด Qliphort Factor ออกไปจากยูมีนานะครับเบาะแสที่เรามาเรียงได้มีเท่านั้นเลย แล้วก็เราจะได้เห็นตัวละครกลุ่มใหม่รวมถึงรู้ความเป็นไปของโลกอื่นๆ นอกจากโลกหลักของตัวเกมอีกด้วยนะครับ เริ่มอยากฟังกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้น ถ้างั้นเข้าคำเตือนสปอยครับผม เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเกม COUNTER:SIDE หากใครไม่อยากโดนสปอยแนะนำให้ลองไปอ่านเนื้อเรื่องด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยมาฟังผมเล่าอีกทีก็อาจจะทำให้อินมากขึ้นหรือว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ และข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เป็นการทำความเข้าใจและเรียบเรียงโดยตัวผมเองเท่านั้น อาจมีข้อมูลบางส่วนที่ตัดออกไปหรือว่าย่อลงมาสำหรับการสรุปนะครับ Act หนึ่งจะเริ่มขึ้นที่ฐานลับของกองทัพอากาศกลางทะเลทรายเนวาดา ซึ่งด้านในก็ประกอบไปด้วยไคหว่องและนักวิจัยมากมาย ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยไคหว่องเป็นสมาชิกของทีมเดลต้าเซเว่นนะครับที่จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบแล้วก็ไม่ยอมอ่อนข้อง่ายๆนะครับเอ่ออันนั้นเป็น fact ล้วนๆนะครับไม่มีอารมณ์เลยนะฮะเพื่อให้เข้าใจง่ายๆก็มองว่าไคหว่องเป็นฝั่งรัฐบาลแล้วกันนะครับต้องเล่าว่าในปัจจุบันเนี่ยองค์การบริหารโลกเป็นคนผูกขาดเทคโนโลยีต่างๆเอาไว้คนเดียวเลยนะครับฝั่งรัฐบาลก็เลยอยากจะสร้างเครื่องยนต์ Eternium Drive ขึ้นมาเป็นของตัวเองบ้าง จะได้ไม่ต้องแบบคอยพึ่งของจากองค์การบริหารโลกอย่างเดียว ซึ่งการทดลองเตาปฏิกรณ์ก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับจนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาตอบสนองแปลกๆรอบเตาปฏิกรณ์ราวกับมีอะไรกำลังจะ dive มาที่นี่ แล้วก็เกิดแสงสว่างวาบขึ้นก่อนจะโผล่มาเป็นเซเลอร์มูนนั่นเอง
ไม่ชอบชะนี ไปคุยกับลากมะม่วง
ไอหยอกหยอกสิ่งที่ใครเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือผู้หญิงสองคนนะครับประกอบไปด้วยคารินหว่องแล้วก็จูชิยอง ซึ่งคารินก็อย่างกับคายในเวอร์ชั่นผู้หญิงเลยทีเดียว ทั้งหน้าตาแล้วก็วิธีการพูด ส่วนชิยองเหมือนใครก็คงไม่ต้องเล่านะครับ จากนั้นคายก็สั่งให้พวกยามไปจับทั้งคู่มา ในฐานะผู้บุกรุกสถานที่ลับทางราชการ โดยคารินและชิยองก็หนีไปหลบในห้องห้องหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังทำภารกิจอะไรที่สำคัญมากๆอยู่ แล้วก็ควรจะได้ไปโผล่ที่ส่วนลึกใน COUNTER:SIDE แทนที่จะมาโผล่ใน normal side แบบนี้ แล้วเราก็จะได้รู้ข้อมูลใหม่นะครับว่าทั้งคู่เนี่ยมาจากโลกอื่น ซึ่งสามารถเช็คได้ด้วยระดับ quantum phase นั่นเอง โดยตอนนี้ quantum phase ขององค์ประกอบต่างๆในโลกนี้เนี่ยสูงกว่าร่างกายของพวกเธออยู่ ห้า ระดับ และในอีกแง่หนึ่งก็คือ ร่างกายของทั้งสองจะถูกทำลายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะค่า quantum phase ที่ต่างกัน เดี๋ยวภารกิจของคารินและชิยองจะมีการเปิดเผยในลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะสรุปข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมดอีกทีหนึ่ง ฝั่งทหารยามได้ไปเช็คกล้องวงจรปิดรอบเตาปฏิกรณ์แล้วก็นำมายืนยันกับคายได้ว่า คารินและชิยองโผล่มาตอนที่เกิดแสงสว่างวาบพอดี แต่ทั้งคู่ไม่ใช่เซเลอร์มูนนะครับ แปลว่าทั้งคู่เนี่ยได้มาจริงๆ ไม่ได้ลอบเข้ามา แถมตอนนี้พลังงานจากเตาปฏิกรณ์ก็รบกวนระบบสื่อสารระยะไกลทั้งหมดด้วย จากนั้นก็จะตัดไปตอนที่คารินและชิยองถูกเจอตัวนะครับ โดยคารินยืนยันจะกลับไปที่เตาปฏิกรณ์ให้ได้ และตอนนี้เธอก็กำลังแฮกเข้าศูนย์วิจัยอยู่ โดยเธอรู้ว่าเทคโนโลยีในโลกนี้ก้าวหน้าไปกว่าในโลกของเธอ และมันต้องมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอน ส่วนชิยองก็ต้องจัดการกับทหารทั้งหมดที่เข้ามานะครับ แต่ถึงจะมีแค่ดาบ เธอก็จัดการทุกคนได้ รวมถึงทำให้คายสลบลงไป แล้วภาพก็จะตัดมาตอนที่คารินและชิยองมาถึงเตาปฏิกรณ์แล้วนะครับ โดยชิยองก็เอาคนอื่นๆไปขังไว้ รวมถึงขโมยบัตรประจำตัวของคายมาด้วย เราจึงได้รู้ว่าทั้งคายและคารินเนี่ยอยู่ในหน่วยเดลต้าเซเว่นเหมือนกันในแต่ละโลกของตัวเอง ส่วนคารินก็กำลังง่วนอยู่กับการเช็คเตาปฏิกรณ์นะครับ และพบว่ามันเป็นปฏิกรณ์อีเทเนียมที่ล้ำสมัยมาก โดยถ้าเดินเครื่องมันอีกครั้งก็จะเปิดทางเชื่อมระหว่างโลกของคารินและโลกนี้ได้ ซึ่งก็เป็นจุดประสงค์หลักของเธอนั่นเอง จากนั้นคายที่ได้สติก็ติดต่อมานะครับว่าทั้งคู่ต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งชิยองก็อธิบายไม่ค่อยถูก แต่เธออธิบายไว้ว่าเป็นการทิ้งขยะอย่างผิดกฎหมายนั่นเอง ก่อน Act หนึ่งจะตัดจบลงไปครับผม Act สองจะเริ่มขึ้นที่บริษัทคอฟฟินครับ โดยซูยอนตรวจจับสัญญาณของเพรได้ จึงนำมาบอกกับฮิวเดโดยดูเหมือนเพรจะเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Qliphoth Factor นะครับ ฮิวเดจึงสงสัยว่าเป็นฝีมือของยูบินหรือเปล่า จากใน อี พี สาม ที่ยูบินไปสกัด Qliphoth ของมีนามานั่นเองครับ แต่ซูยอนก็บอกว่าคราวนี้ Factor ไม่เหมือนของมีนานะครับ แล้วก็สัญญาณอ่อนมากๆด้วย ฮิวเดจึงบอกว่าถ้ามันไม่ถูกใช้งานอยู่ เธอก็จะไม่ทำอะไร ซึ่งจุดนี้ซูยอนก็บอกว่าฮิวเดอ่อนโยนขึ้นนะครับ เพราะในอดีตฮิวเดจะจัดการกับผู้ครอบครอง Qliphoth Factor ทุกคนนั่นเอง จนกระทั่งได้เจอกับมีนา จากนั้นซูยอนก็บอกพิกัดของเพรให้ พร้อมบอกว่าจะเป็นเพราะ Qliphoth Factor ทำให้เกิดปรากฏการณ์ COUNTER:SIDE ไปทั่วบริเวณด้วย พอฮิวเดเดินออกมาก็เจอกับชิยุนที่แอบฟังอยู่นะครับ เขาก็สงสัยว่าฮิวเดเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า เพราะคนที่ฆ่าพ่อแม่ของชิยุนก็คือฮิวเดนั่นเอง แล้วก็มีสาเหตุมาจาก Qliphoth Factor โดยในเรื่องส่วนนี้จะถูกเล่าอีกทีในเนื้อเรื่องหลัก อี พี เจ็ด นะครับ และไม่ว่าฮิวเดจะปฏิเสธยังไง ชิยุนก็จะตามไปทำภารกิจด้วยอยู่ดี ซึ่งพอไปถึงระบบสื่อสารก็ถูกรบกวนทั้งหมดนะครับ ชิยุนจึงอาสานำทางให้ แล้วทั้งคู่ก็ได้ไปเจอกับจูชิยอง โดยตอนนี้คารินกำลังพยายามเปิดทางเชื่อมมิติ ก็เลยบอกให้ชิยองมาขวางทางไว้ จะได้ไม่มีวัตถุ corrupt ไปรบกวนสัญญาณ ซึ่งพอฮิวเดได้เจอจูชิยุนสองคนในโลกเดียวกันก็เหมือนปวดหัวเป็นสองเท่าเลยนะครับ ส่วนชิยองก็อยากจะมีพี่น้องมานานแล้ว ผิดกับชิยุนที่ไม่อยากจะเป็นอะไรกับเธอทั้งนั้น จากนั้นทั้งสองก็ปะทะกันครับผม โดยชิยุนและชิยองก็สู้กันอย่างสูสีนะครับ ก่อนฮิเดจะเข้ามาฟันโป้งเดียวชิยองล้มไปเลย แต่ก่อนจะได้ปะทะกันอีกครั้งก็มีเสียงร้องโหยหวนดังขึ้น พร้อมกับซูยอนที่ติดต่อมาว่าการตอบสนองต่อ Qliphoth Factor รุนแรงขึ้น แถม Prey ตัวนี้กำลังข้ามมาจากโลกอื่นอีกต่างหาก ฮิวเดจึงรู้ทันทีว่าพวกชิยองคือผู้ถูกเนรเทศ ที่น่าจะอยากทิ้งอะไรสักอย่างไว้ที่โลกนี้เพื่อช่วยโลกของตัวเองนะครับ ซึ่งดูออกขนาดนี้ก็น่าจะเดาได้ว่าฮิวเดไม่ได้เจอเหล่าผู้ถูกเนรเทศเป็นครั้งแรกนั่นเอง ชิยองจึงอธิบายว่า Prey ตัวนี้เป็นวัตถุ corrupt ระดับสูง ที่ทำให้โลกของชิยองต้องตกอยู่ในวัฏจักรแห่งการทำลายล้าง ต่อให้สูญเสียทหารไปแค่ไหนก็ทำได้แค่หยุดมันไว้สักระยะ คารินและชิยองจึงตั้งใจใช้จังหวะนั้นพามันได้ไปทิ้งไว้ที่ส่วนลึกของ COUNTER:SIDE แต่ดันมาโผล่ที่โลกนี้ซะได้ แถมชิยองยังเชื่อว่าการล่า Prey มันเป็นไปไม่ได้นะครับฮิวเดจึงสวนไปว่างานของเธอก็คือการล่าสัตว์ประหลาดที่เป็นจุดจบของโลกนั่นแหละ เป็นคำคมปิด Act สองไปครับผม Act สามจะเริ่มขึ้นในตอนที่ชิยองเดินเข้าไปหาคารินครับ โดยตอนนี้ทางเชื่อมมิติได้เกิดขึ้นแล้ว และชื่อของ Prey ตัวนี้ก็คือเนฟิลนั่นเอง โดยคารินก็จะอยู่ช่วยโลกใบนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ พร้อมบอกให้ชิยองหนีไป เพราะเธอเชื่อว่ายังไงถ้าเนฟิลมาถึง โลกใบนี้ก็ไม่รอดแล้วแน่ๆ ชิยองจึงเสนอแผนอื่น นั่นคือการล่าเนฟิลตัวนี้ด้วยกัน เพราะเธอได้ไปเจอกับตัวแปรที่ไม่นึกฝันเข้า ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ฮิวเดและชิยุนเดินเข้ามาพอดีครับ โดยเมื่อคารินเห็นชิยองสองคนก็รู้สึกปวดหัวไปสองเท่าเหมือนกันครับ ดูเหมือนเรื่องนี้จะเครียดกว่าโดนเนฟิลบุกอีกนะ โดยชิยุนเล่าว่าที่โลกของเขามีเทคโนโลยีต่างๆก้าวหน้ากว่าโลกของคารินก็เพราะองค์การบริหารโลกที่เป็นคนนำให้มนุษย์มีอาวุธในการต่อต้านภัยพิบัติคอร์รัปชัน ซึ่งชิยุนก็สาธิตโดยการจัดการวัตถุ corrupt คลาสสามได้ง่ายๆ ทั้งที่ในโลกของคารินมันสามารถเป็นภัยต่อประเทศประเทศหนึ่งได้เลยทีเดียว ตอนนี้รังสีคอร์รัปชันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าเนฟิลใกล้จะข้ามมิติมาแล้วนะครับ และฮิวเดก็ประเมินได้ว่ามันคือวัตถุ corrupt คลาสสี่ระดับกลาง แต่ปัญหาก็คือวัตถุ corrupt รอบๆมีมากเกินไป คารินจึงอาสาจะจัดการให้เอง ส่วนฮิวเดและชิยุนก็โฟกัสไปที่เนฟิลอย่างเดียว แต่ตอนนั้นชิยองก็เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างได้ครับ โดยเธอไปพาคายที่ถูกขังไว้ออกมา แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ก่อนจะขอให้คายมาช่วยจัดการเนฟิลด้วย ซึ่งตอนแรกคายก็ไม่อยากจะช่วยนะครับ เพราะเหมือนคารินแล้วก็ชิยองพาหายนะมาที่โลกนี้เอง แล้วเขาต้องมารับกรรมด้วยหรอ คารินจึงเล่าว่าในโลกของเธอก็มีหน่วยเดลต้าเซเว่นอยู่เหมือนกัน แต่เธอเป็นคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะคนอื่นๆได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว จากการต่อสู้กับเนฟิลนั่น และคารินจะล้มเหลวในภารกิจนี้ไม่ได้ คายก็เลยยอมช่วยนะครับ แล้วก็บอกให้คารินและชิยองไปหยิบอุปกรณ์ Tech สี่มาจากโกดัง โดยเป้าหมายของคายก็คือการถ่วงเวลานะครับ เพราะคายเองก็เชื่อว่าทหารรับจ้างแค่ไม่กี่คนคงจัดการวัตถุ corrupt คลาสสี่ไม่ได้ รอเจคและมาเรียตามมาสมทบดีกว่า แล้วภาพก็จะตัดไปตอนที่เนฟิลโผล่มาเลยนะครับ โดยชิยุนไม่เคยเห็นมันมาก่อนในการแบ่งคลาสขององค์การบริหารโลก ส่วนฮิวเดก็เหมือนจะจำมันได้ แต่มันเป็นร่างที่เสื่อมทรามลงเพราะเลือดที่ถูกเจือจาง โดยถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นประเภทเดียวกับตัวที่โผล่มาในเนื้อเรื่องเสริมการล่มสลายขององค์การบริหารโลกในอดีตนะครับ รอดูว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ปรากฏว่าฮิวเดและชิยุนเอาชนะเนฟิลได้นะครับ คายก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าทั้งคู่คือใคร และรู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง ชิยุนก็เลยจัดการใช้ power word ใส่คายนะครับ ซึ่งก็คือพลังที่ทำให้คนฟังเนี่ยคล้อยตามชิยุนไปนั่นเอง ไม่แน่ว่าชื่อจริงๆของชิยุนเนี่ยอาจจะเป็นชิยุนวีบริทาเนียก็ได้นะครับ โดยนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เราเห็นชิยุนใช้ power word นะครับ ครั้งแรกก็คือใน อี พี หนึ่งที่ใช้ใส่มีนานั่นเอง หลักๆก็คือทำให้คายเชื่อว่าการทดลองของเขาผิดพลาด แล้วก็ลืมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่พลังจะคงอยู่ได้แค่สองอาทิตย์นะครับ เพราะว่าคายเป็นเคาน์เตอร์ระดับสูง ซึ่งก็จะยาวไปจนจบเนื้อเรื่องหลัก อี พี ห้า เลยทีเดียว แล้วก็จะมีการ mention ถึงในแฟ้มข้อมูลเคาน์เตอร์ของคายหว่องด้วยนะครับ ชิยองที่เห็นชิยุนใช้ power word ก็ขอให้สอนเธอบ้างนะครับ แต่ชิยุนก็รู้ว่าถึงสอนเธอไปเนี่ยชิยองก็ทำไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเธอไม่มีเลือดมังกรด้วยซ้ำเผื่อใครไม่รู้เลือดมังกรคือ Qliphort Factor ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งรายละเอียดของมันเนี่ยจะมีการเล่าอีกทีในเนื้อเรื่องหลัก อี พี เจ็ด นะครับ แล้วฮิวเดก็บอกให้คารินและชิยองกลับไปยังโลกของตัวเอง เพราะทั้งคู่ไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบที่นี่ แค่กลับไป และพยายามให้เต็มที่เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปให้นานที่สุด โดยฮิลเด้ก็น่าจะรู้นะครับว่าโลกอื่นที่ไม่มีองค์การบริหารโลกเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วชิยองก็เล่าทิ้งท้ายนะครับว่าเนฟิลที่สู้ไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นแค่ตัวที่ฟักออกมาจากรังไหมก่อนกำหนดเท่านั้น เพราะตอนนี้ในโลกของชิยองพบเจอรังไหมมากกว่า สองพัน ชิ้นแล้ว แต่จะไม่มีชิ้นไหนที่ฟักตัวไปอีกอย่างน้อย ยี่สิบ ปี ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับการล่มสลายของโลกต่างๆ ตามเวลาของมัน และอาจเชื่อมโยงไปถึงคลีฟอร์ดเกมด้วยนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ชิยุนตัดสินใจถามชิยองก็คือเรื่องพ่อแม่ของเธอครับ ซึ่งพ่อแม่ของชิยองก็ยังอยู่ปลอดภัยดีในเขตผู้อพยพ และเธอยังทิ้งท้ายให้ชิยุนดูแลพ่อแม่ของเขาดีๆ ซึ่งชิยุนก็ไม่ได้เล่าเรื่องพ่อแม่ของตัวเองให้ฟังนะครับ จากนั้นคารินและชิยองก็ dive กลับไป ส่วนฮิลเด้และชิยุนก็นั่งเฮลิคอปเตอร์กลับ พร้อมฮิลเด้ที่บอกว่าเธอโชว์บัตรเครดิตของซูยอนมาด้วยนะครับ มื้อเย็นจะกินอะไรก็สั่งได้ไม่อั้นเลย แอบสงสารซูยอนเหมือนกันนะ และฉากสุดท้ายก็เป็นฉากที่ซูยอนเข้ามารายงานกับบอสว่าสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว และมันถูกประกาศให้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับเตาปฏิกรณ์ของกองทัพอากาศ พร้อมขอบคุณบอสที่ก่อตั้งองค์การบริหารโลกขึ้นมา ไม่งั้นชะตากรรมของโลกนี้ก็คงไม่ต่างจากผู้ถูกเนรเทศเหล่านั้น และก็เป็นอันจบในเรื่องเสริมทางแยกครับผม ทางนั้นเรามาสรุปอีกทีว่าเราได้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ หนึ่ง เดลต้าเซเว่นและทางรัฐบาลกำลังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองโดยไม่พึ่งองค์การบริหารโลก สอง โลกใบอื่นไม่ได้มีองค์การบริหารโลกเหมือนกับจักรวาลหลัก และเรียกกลุ่มคนที่มาจากโลกใบอื่นว่าผู้ถูกเนรเทศ โดยนอกจากคารินและชิยองที่อยู่ในกลุ่ม Pathfinder หรือว่าผู้ค้นหาเส้นทางแล้วเนี่ย อีกกลุ่มที่มีการเปิดเผยว่าเป็นผู้ถูกเนรเทศก็คืออีฟลินและลอร่าจากคาเฟ่สเตรกานั่นเอง โดยทั้งสองนี้มาจากโลกของพ่อมดแม่มดนะครับ อีกเรื่องก็คือกลุ่มผู้ถูกเนรเทศเนี่ยจะมีค่า quantum phase ที่ต่างออกไปนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ร่างกายของพวกเขาเนี่ยถูกทำลายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าถามว่าทำไมอีฟลินและลอร่าถึงไม่เป็นอะไรเนี่ย ก็รอติดตามได้ในเนื้อเรื่องมรดกตกทอดของยอดแม่มดนะครับ สาม โลกของคารินมีรังไหมของเนฟิลที่รอฟักตัวอยู่ และจะทำให้โลกเข้าสู่วัฏจักรแห่งการทำลายล้างอีกครั้ง สี่ ฮิวเดไม่ได้เจอกลุ่มผู้ถูกเนรเทศเป็นครั้งแรก ซึ่งก็น่าจะเดาได้อยู่แล้วนะครับ ห้า มีโลกคู่ขนานอยู่หลายโลก แต่ถึงจะเป็นตัวตนที่คล้ายกันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว อย่างเช่นชิยองที่ไม่ได้มีเลือดมังกรเหมือนกับชิยุนนะครับ หก Power Word ของชิยุนจะใช้ได้ผลแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับตัวเป้าหมาย ซึ่งก็น่าจะอธิบายได้ว่าทำไมใน อี พี หนึ่งเนี่ยมีนาถึงไม่ตกอยู่ใน Power Word ของชิยุนนะครับ เจ็ด หน่วยเดลต้าเซเว่นในโลกของคารินเหลือแค่คารินคนเดียวเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆเสียชีวิตจากการต่อสู้กับเนฟิลหมดแล้ว หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ครับ และในอนาคตเนี่ยคารินจะได้มีร่าง Awake ด้วยนะครับ ในชื่อของมิเนวาคารินวอง ในเนื้อเรื่อง Dead End Road หรือก็คือทางตันนั่นเอง ก็รอติดตามกันได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาช่วงปลายสิงหาจนถึงต้นกันยายนนี่แหละ แค่คาดเดานะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็แวะลงไปกดไลค์ แชร์ Subscribe กันได้นะครับ ขอให้ enjoy story เช่นเคยครับผม ส่วนถัดไปจะเป็น off topic ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมนะครับ สามารถปิดคลิปไปได้เลย ถ้าย้อนไปดูคลิปที่แล้วที่เป็นเนื้อหลัก อี พี สาม น่าจะลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ซึ่งก็ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับ แล้วทำไมผมถึงลงคลิปช้าขนาดนี้ อันนี้น่าจะไม่เคยบอกแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามีใครรู้หรือเปล่านะครับ ว่าตอนนี้ผมเรียนอยู่ม หก นะครับ แล้วก็มีงานกับสอบเยอะสุดๆไปเลย อย่างช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือช่วงสอบซ้ำหรือว่าสอบกลางภาคพอดีนะครับ จะว่าไปผมก็เล่น COUNTER:SIDE ตั้งแต่ม สี่ เลยเนี่ย จริงๆก็ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ตลอดที่กดอัปโหลดคลิปลงไปนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยต้องมาไวกว่านี้ให้ได้ แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะผมชอบแวะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ ไม่ได้วางแผนที่ strict ขนาดนั้น แล้วก็ส่วนใหญ่จะโพสในเพจมากกว่าด้วย แต่โพสต์สปอยในเพจตอนนี้ก็ลง late เหมือนกันนะ แต่อย่างน้อยๆก็คิดไว้ว่าเดือนสิงหานี้ตั้งใจจะลงคลิปให้ได้อย่างน้อย สาม คลิปนะครับ แล้วก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะมีตารางลงคลิปแล้วก็โพสต์แบบเป็นระบบมากกว่านี้ก็ได้ แค่แค่ตั้งความหวังไว้นะครับ หรือว่าถ้ามีเวลาว่างๆผมก็อาจจะไลฟ์มาคุยกับทุกคนแบบวันละชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ช่วงมืดๆ ยังไงถ้าทุกคนมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาก ผมอาจจะไม่ได้ไป interact กับทุกคนขนาดนั้น แต่ผมเช็คหมดว่าใครไลค์หรือว่าคอมเมนต์ยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผม